ปิดไฟเรียบร้อยขั้นตอนท้ายครับ ใส่นี่ลงไป นี่ อืม อืม จักสิเอิ้นแกงจักเอิ้นหยังเด้อนี่ ทายเบิ่งครับผู้ใดว่า สูตรนี้คือสูตรหยัง ชิมก่อน อืม สุดยอดครับ
คำใหญ่ๆเนื้อแน่นๆ ใส่กับใบโหระพาครับ สุดยอด สวัสดีครับพ้อกับตามดพากินพาเที่ยวเช่นเคยครับ มื้อนี้อยู่บ้านครับ เดี๋ยวจะมาทำไก่ ได้ไก่มาตัวหนึ่งครับ เดี๋ยว สิมาลองเฮ็ดเบิ่งว่า มันสิแซ่บบ่ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน อันนี้ไก่ ผมสับไว้แล้วครับ แต่ว่าผมแช่ฟรีซไว้เดี๋ยว กำลังละลายน้ำอยู่ครับ อันนี้ ตำเครื่องครับ เครื่องมีหยังแหน่ ตะไคร้พริกนะครับ กระเทียม นะครับ พริกแกงอยู่พี้นะครับ นี่พริกแกงอยู่นี่ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดจักหน่อยบ่ได้ใส่หลายครับใบมะกรูดสามสี่ใบ นี่มาเบิ่งครับ พริกไทยนี่ แล้วก็ใบโหระพา บักขามเปียกครับ ขาดบ่ได้บักขามเปียก ไปเดี๋ยวเราไปโขลกไอ้เครื่องก่อนนะครับ โขลกเครื่องครับ
โคกกระด้างฮะ โคกละเอียดนะครับโคกละเอียด ตะไคร้สีละเอียดยากแน่หน่อยนะครับ อ่ะตำได้พอประมาณนะครับเดี๋ยวเอาพริกใส่ไป พริกไทยเม็ดครับใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย โขกครับ ใส่มา โขกไปเลยครับ หลังจากนั้น นะครับพริกแกงใส่ลงไป ใส่ไปเลยครับ โอ้ยเหี่ยโอ้ย โขกหน่อยครับ หลังจากนั้นครับใส่จาน ตักใส่ไป นี่ครับ
มาอันดับแรกข้างเตาก่อนครับนี่ ข้างเตาเรียบร้อย ข้างเตาเสร็จปุ๊บเราใส่ตัวนี้ไป พริกแกงที่เขา ตำแล้วนะครับ ใส่ลงไป ให้มันหอมๆนิดหน่อย แล้วก็ใส่ ไก่ที่เขาสับไว้ครับ ลงไป นี่ นี่ นี่
อืม อืม สีใหญ่ครับ
อ่าครับบ่มีหยังหลายบัดนี้ ใส่เครื่องปรุงเด้อบัดนี้ นี่ครับผงนัวอ่ะใส่เข้าไป แล้วก็ รสดี นะครับหน่อยนึง น้ำปลา นี่ โคเลโคเล โคเลโคเลบ่ได้พี่น้อง
ปิดไฟเรียบร้อยขั้นตอนท้ายครับใส่นี่ลงไป นี่ อืม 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 จักสิเอิ้นแกงจักเอิ้นหยังเด้อนี่ ทายเบิ่งครับผู้ใดว่า สูตรนี้คือสูตรหยัง ซิมก่อน อืม สุดยอดครับ
คำใหญ่ๆเนื้อแน่นๆ ใส่กับใบโหระพา สุดยอด เนื้อดูก่อน อื้อหือ หอมเอ่อตะไคร้นะครับพริกไทยใบมะกรูดนะครับ บ่ได้ใส่หยังหลายเด้อ อืม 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 สุดพอย่ำเจียวเขาเนาะครับเนาะ กินหลายๆคนแซ่บ อืม อืม อ่ะ โอ้ เหงื่อเข้าตา ขออภัยหลาย <coughs> นะขึ้นมาพอกันไหมครับ คลิปนี้บอกคำเดียวเลย โอ้ยเหงื่อเข้าตา แสบ ยับ